สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ติดตามทุกคนนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ลองมาทำ ปั๊มดูดน้ำนะครับ ผมจะเอาไว้ดูดน้ำจากถังน้ำกินนะครับ หรือว่าเอาไว้ดูดน้ำต่างๆนะครับ ตามที่เราสะดวกที่จะใช้เลยนะครับ ก็ ผมก็ได้ซื้อนะครับ เป็นเขาเรียกว่ามอเตอร์นะ เป็นมอเตอร์ฉีดน้ำฝนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆนะ โอเคครับ หน้าตาของเจ้ามอเตอร์ฉีดน้ำฝนก็ประมาณนี้เนาะตัวเล็กๆเองนะครับ ผมก็ได้เอามาดัดแปลงเพิ่มนะ ก็ ทีแรกมันก็ให้มาแค่ไอตัวดำๆนี่แหละ แล้ว นี่คือทางเข้าครับ ทางน้ำเข้าในตัวท่อใหญ่ๆ ส่วนตรงนี้ผมมาเขาเรียกว่าเสริมความแข็งแรงให้มันนะครับ เป็นทางน้ำออกนะ ผมก็เลยใช้เป็นท่อสแตนเลสนะครับ ผมได้มาจากที่ให้น้ำนกนะครับ ผมไม่ได้ใช้ ผมก็เลยเอาแบบถอดเอามาใส่ ทางน้ำออกนะครับ มันจะเป็นเล็กๆครับ ไม่ใหญ่นะ มันจะเป็นอันเล็กๆ เท่าปลายปากกานะครับ เพื่อนๆทุกคน ส่วนตรงขั้วนะครับ ขั้วไฟก็ ถ้าเราต่อไม่ถูกนะครับ บวกลบ เหมือนถ้าเราสลับขั้วแล้วมันจะไม่ทำงานนะ เพื่อนๆทุกคนนะ ถ้าสำหรับรถยนต์ก็มันจะเป็นเขาเรียกว่าไอตัวเต้าเสียบมันเนาะ ขั้วของเขานะมันตรงกันอยู่แล้วเนาะ ถ้าเขาเสียบเข้าไปมันก็น่าจะใช้งานได้เลยนะ เดี๋ยวผมพูดพร่ำเพรื่อมานานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ลองมาทำสวิตช์แล้วก็ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาลองทดสอบดูนะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะ เพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะลองนะนี่ครับอะแดปเตอร์มือถือนะเอาไว้ชาร์จสำหรับโทรศัพท์นะครับ แล้วเราจะเอามาใช้กับมอเตอร์ 12 โวลต์ได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตัดต่อนะครับที่ใส่สวิตช์นะตรงนี้นะครับเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวผมจะทำนะครับแบบบ้านๆที่สุดนะครับง่ายๆที่สุดนะ เพราะว่าผมไม่มีไอตัวบัตรกรีตะกั่วนะ ก็ เอาง่ายๆนะครับทุกคนนะ จับมัดมันแบบนี้แหละ มา ลองทำแบบง่ายๆก็แล้วกันนะ ตอนนี้นะครับผมก็มีเด็กน้อยนะครับ เขาเรียกว่ามาทำลายล้างนะ <laughs> ไม่ได้ช่วยนะครับ มาทำลาย <laughs> มาทำลายครับ ไม่ได้ช่วย เอาแบบว่าเรียบง่ายนะครับ ไม่เน้นความสวยงาม อ้าวโอเค เรียบง่าย ไม่เน้นความสวยงามนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาลองกับไอ้เจ้า power supply ตัวนี้ก่อนนะครับ เป็น DC power supply 12 โวลต์นะ ก็ output 13.6 โวลต์นะครับ DC นะ ก็อาจจะเยอะกว่าแบตเตอรี่รถยนต์นิดหน่อยนะ แต่ก็ใช้ได้ครับ ห่างกันไม่เยอะ เดี๋ยวผมจะลองกับไอ้ตัวนี้ก่อน แล้วค่อยไปลองกับอะแดปเตอร์มือถือนะครับ ว่ามันสามารถใช้ได้หรือเปล่านะ แต่มันเป็นกระแส DC เหมือนกันนะครับ จากการทดลองกับมอเตอร์ชนิดอื่นนะ มันก็สามารถใช้ได้นะ เพื่อนๆทุกคนนะ มันเป็นมอเตอร์กระแส DC นะครับ แต่ว่าแค่มันอาจจะหมุนช้ากว่า ความแรงมันอาจจะน้อยกว่าเนาะ เพราะว่ากำลังไฟมันน้อยกว่านะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมก็จะทำการเสียบปลั๊กนะครับ เพื่อนๆทุกคน มา โอเคละ เปิดเครื่องครับ ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไอ้ตรงที่ถังน้ำกันนะครับ ว่า มันใช้ได้หรือเปล่าเนาะ ถ้าหากว่าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเพื่อนๆทุกคนนะ นี่ครับ แต่น้ำมันไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวมันลงสุดหรือเปล่าวะเนี่ย น้ำไม่ขึ้นครับทุกคน เดี๋ยวเราจะทำการล่อก่อนนะครับ บางทีในเขาเรียกว่าเราดูดจากที่ต่ำเกินไปเนาะ มันก็เลยไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการล่อก่อนดีกว่า แต่สวิตช์ใช้งานได้ดีนะ อุ้ย นี่ครับ มา ดูดิ ขึ้นไหม ขึ้นแล้วครับทุกคน ใช้ได้นะ เฮ้ย <laughs> น้ำทะลุ แต่ถ้าน้ำมันค้างสายแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหานะ อันดับแรกนะครับ ตอนแรกเราก็ต้องทำการล่อก่อนนะ เอาน้ำเข้าไปให้มันเต็มสายยางนี้ก่อน นะครับ ทีนี้ก็ เวลาวางก็ให้มันสูง หรือจะไว้แบบนี้ก็ได้นะ นี่ครับ แค่นี้น้ำมันก็ไม่ไปไหนแล้วนะครับ เพื่อนๆทุกคน ก็สามารถใช้ได้นะ แต่นี่คือ 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์เนี่ยมันได้อยู่แล้วนะ แรงด้วยครับ นี่ครับ ต่อมาผมก็จะใช้อะแดปเตอร์สำหรับชาร์จมือถือนะครับ ก็ Input 100 โวลต์ถึง 240 โวลต์นะครับ Output DC 5 โวลต์ 2.1 แอมป์นะครับ เพื่อนๆทุกคนนะ จากที่ผมเช็คดูนะครับว่าสายสีแดงนี้นะครับ หรือว่าสีชมพูเนี่ย มันซีดไปละ มันเป็นขั้วบวกนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะ เราก็นี่ครับ ต่อเข้าไปเลยนะ ตัวนี้ก็ขั้วลบครับ โอเค เดี๋ยวมาดู นี่ก่อน นี่ครับผมเสียบเข้าให้ดูนะ แล้วผมจะทำการทดลอง พามากดสวิตช์นะครับ นี่ครับเพื่อนๆทุกคนนะ ว่ามันไหลหรือเปล่า น่าใช้ได้นะครับแต่แค่เสียงมอเตอร์มัน เขาเรียกว่ามันค่อยเนาะน้ำมันก็ค่อยนะครับ นี่ครับ น้ำค่อยลงนะ โอเคเลยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะ พลัง5โวลต์ อาจจะช้าหน่อยนะ เดี๋ยวเรามาดูพลัง12โวลต์กันนะครับ นี่คือพลัง12โวลต์นะ คนละเรื่องเลยนะครับ <laughs> อย่างว่าแหละมันก็มอเตอร์สำหรับ12โวลต์นะ ใช้ได้ครับไม่น่าเกลียดนะ ถือว่าไม่เร็วเกินไปแล้วก็ไม่ช้าเกินไปนะ สำหรับ คนขี้เกียจกรอกน้ำนะครับ แต่ก่อนเราอาจจะใช้แบบปั๊มแบบกดเอาเนาะแต่ทุกวันนี้ก็มีขายนะครับสำหรับแบบ เอามาใส่ถังโดยตรงเลยก็ชาร์จแล้วก็ใช้งานได้เลยก็มี แต่นี้ผมจะเอาไปประยุกต์ใช้อย่างอื่นด้วยนะครับ ฉีดน้ำได้ด้วยนะ นี่ครับที่ฉีดน้ำฝน ก็จะฉีดประมาณนี้ โอเคครับถ้าใครชอบก็กดไลค์ผมหน่อยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ